ผู้หญิงอย่าหยุดสวย เพราะความสวยจะทำให้เรารวยขึ้นได้ ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนกันหรอกนะคะ เพราะวันนี้คุณสำรวยโอฬารพัฒนชัย ผู้บริหารระดับ Paradise จะมาเล่าให้ฟังว่า อายุ 50 กว่าๆแต่ผิวหน้าและผิวกายยังเปล่งปลั่งกระจ่างใสดุจวัยสาว เธอทำอย่างไรใช้สูตรเด็ดเคล็ดลับแบบไหน จึงกระชากวัยได้ง่ายๆ และเมื่อสวยแล้วจะทำให้รวยได้อย่างไร ไปฟังจากนักธุรกิจคนเก่งของเรากันเลยค่ะ
คนเราเนี่ยเมื่ออายุ 25 ไปแล้ว คอลลาเจนในร่างกายจะลดลงโดยประมาณปีละ 1% นั่นหมายความว่าริ้วรอยร่องลึก หรือความเหี่ยวความย่นมันจะตามมาเนี่ยหน้าแบบเนี้ยไม่เคยผ่านการฉีดมานะคะ ของแท้ค่ะ ไม่เคยฉีดเนี่ยไม่เคยเก็บหนังตาของแท้จากกิฟฟารีน ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะหัวเราะได้อะจงหัวเราะมันเถิด จะเก็บไว้ทำไมเล่า การหัวเราะมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยอายุยืนยาว และทำให้เราสุขภาพจิตดีนะคะ